วิธีการล้างเครื่องนะคะ ก็เทน้ำลงสองฝั่งค่ะ สักประมาณครึ่งโถนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วเปิดเครื่องนะคะ จะมีตัวเป็น freeze wash stop นะคะ แล้วก็เซตค่าขึ้นค่าลงนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเซตเหมือนแบบให้โถข้างบนนะคะ เย็นนะคะ เป็นแบบกดตัวพระจันทร์นอนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการล้างเครื่องก็จะกด wash นะคะ กดไล่น้ำออก จากนั้นกดไล่น้ำออกค่ะ พอเราไล่น้ำหมดนะคะ ถ้ายังเห็นตัวน้ำยังอยู่บนตัวโถนะคะ ให้ใช้พายนิ่มหรือว่าเป็นตัวฟองน้ำอะค่ะ ปาดลงได้เลยนะคะ พอเราไล่น้ำหมดนะคะ จากนั้นกดตัว stop ค่ะ จากนั้นถ้าน้ำยังหมดไม่ดี อยู่บนตัวโถให้ใช้ฟองน้ำซับออก หรือว่าเกลี่ยลงร่องที่มี มิกไหลได้เลยค่ะ ให้เกลี่ยลงไปอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะซับออกก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ ทำการ กดออกอีกรอบนึงได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีน้ำค้างอยู่ เราก็กดตัว wash ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อไล่น้ำออกได้ค่ะ